ต้องขอต้อนรับค่ะสำหรับช่วงบ่ายนะคะกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์ค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินจำกัดค่ะขอต้อนรับยามบ่ายค่ะกับคุณเอ็ดดี้ค่ะ
สวัสดีครับคุณจอย สวัสดีแฟนรายการฟันธงลงทุนทุกคนครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะคือแหมก็เป็นที่ติดปากว่าเฟดไม่พลิกผันและไม่พลิกโผแน่นะวิ <laughs> เราก็จะ
<laughs>
เราก็จะแบบว่าเล่นเป็นมีมกันไปนะคะแม้ตลาดหุ้นเราก็ไม่นั่นนะคะคือจะเห็นว่าตอนเนี้ยวันเนี้ย คือจริงๆแล้วเนี่ยใกล้ FOMC เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะต้องขายทำกำไรออกมาตลาดหุ้นต้องมีความกังวลอาจจะรู้แล้วว่า price in ไปแล้วมันต้องอาจจะแบบกังวลให้เรารู้สึกว่าเอ้ยตื่นเต้นนิดนึงแต่ตอนเนี้ยเหมือนกับว่าโอเค Wall Street มีการกดดันเล็กน้อยเพราะว่าอาจจะมีการปรับขึ้นมาก่อนหน้านั้นค่อนข้างเยอะแต่ส่วนเอเชียมาเหมือนกับการล็อกดาวน์ของเซี่ยงไฮ้ก็ไม่ได้ดูตกใจอะไรหรือเปล่าคะคุณเอ็ดดี้คะ
ครับเอ่อจริงๆต้องบอกว่าภาพของการลงทุนเองเนี่ยตลาดเองค่อนข้างจะ ซึมซับเรื่องร้ายนะครับซึมซับเรื่องร้ายไปค่อนข้างเยอะนะคุณจอยคือเราต้องบอกว่า ตั้งแต่สัมมนาแจ็คสันโฮลนะครับจนถึงการประชุมรอบล่าสุดเองเนี่ยตลาดปรับ เอ่อเรื่องตัวภาวะความเสี่ยงนะครับอย่างต่อเนื่องเลยเพราะว่าเห็นนะว่าโอ้เงินเฟ้อลงช้ากว่าที่คิดนะครับแล้วก็ภาพของตัวดอกเบี้ยขาขึ้นก็คงเร่งแน่ๆตลาดปรับ curve นะครับจากเดิมทีมองดอกเบี้ยปลายทางแถว สี่จุดสี่ ขึ้นมาเป็น สี่จุดหก ตาม dot plot ของเฟดนะครับที่มองว่าดอกเบี้ยปลายทางคือไตรมาสหนึ่งปีหน้าเนี่ยจะไปถึง สี่จุดหก และล่าสุดปรับไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคุณจอยนะครับ
อืม
คือนั่นหมายว่าตลาดคือนำนำสิ่งต่างๆเหล่านี้มามากพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นในภาพรวมเองเนี่ย พอในช่วง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ตลาดเองขมุกขมัวหลายๆคนกังวลเอ๊ะมันจะมาจริงเหรอคุณคุณเอสตลาดมันจะขึ้นได้เหรอนะครับแต่มันก็ขึ้นแล้วก็ฟื้นขึ้นมาจริงนะครับเพราะว่าสิ่งที่ตลาดมองไปล่วงหน้าเนี่ยนะครับอย่างที่เราเคยบอกไปก่อนหน้านี้ว่ามันมีเรื่องตัวการป้อนความเสี่ยงล่วงหน้าก็คือการขาย short นะครับตัว bond yield ออกมาอย่างต่อเนื่อง bond yield เร่งขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
การขายในส่วนตัว equity market ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ พอทุกอย่างนะครับมันซับเข้าไปในราคาเยอะ แล้วมันเริ่มเห็นสัญญาณครับ ทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเริ่มแผ่วๆลงมาบ้างนะครับทั้งในส่วนตัวภาคแรงงานภาคอสังหาริมทรัพย์รวมถึงตัว ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมก็เป็นจุดที่ตลาดเองคิดแล้วครับว่าเงินเฟ้อน่าจะพ้นจุดพีคแล้วจริงแล้วก็เฟดคงไม่ได้มีการใช้นโยบายการเงินตึงตัวมากกว่าที่เป็นอยู่สักเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยที่ทำให้ตัวบรรยากาศการลงทุนดูเฮ้ยผ่อนคลายขึ้นเอเชียดึงกลับขึ้นมาและหลายคนเองก็คงไม่เชื่อภาพนี้แล้วผมก็ต้องบอกว่าแม้จะมองว่าเป็นภาพนี้แต่ว่าก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยมี bear market rally ขึ้นมาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมอ่ะถามว่าผมบอกว่าจะขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่ได้บอกภาพนั้นแน่นอนครับแต่คิดว่าตลาดหุ้นสหรัฐเองจะฟื้นตัวในเดือนตุลาคมนะครับเช่นเดียวกับตัวตลาดเอเชียแต่ว่ามาได้ดีกว่าที่คิดนะสำหรับตัวตลาดสหรัฐส่วนเอเชียเนี่ยหรือว่าตลาดหุ้นไทยมาใกล้เคียงที่คิดไว้นะครับคิดว่า SET index จะกลับมาแถว หนึ่งพันหกร้อย บวกบวกได้นะครับเพราะฉะนั้นถามว่า วันพรุ่งนี้เขารออะไรกันนะครับ
อืม
เอ่อผมคิดว่าตลาดในส่วนใหญ่ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นจุด turning point นะครับว่าเฟดเองจะ relax นโยบายบอกว่าเอ๊ะฉันขึ้นดอกรอบนี้ไปแล้วรอบหน้าฉันไม่ขึ้นเยอะอะไรเงี้ยนะครับตลาดไม่ได้คิดภาพนั้นหรอกครับตลาดคิดว่าไม่ได้มากกว่าที่เป็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เป็น negative surprise น้อยมากครับโอกาสที่จะเกิดภาพที่ตลาดจะต้องมานั่ง sell off กันเพราะว่าเฟดดูแบบ hawkish มากๆซึ่งเฟดจะไม่เปลี่ยนโทนแน่ๆครับยังคงออกมาสายเหี่ยวอยู่
อืม
hawk หน่อยๆนะครับแต่ว่าคงไม่ได้มากกว่าที่เป็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นภาพหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือถ้าบังเอิญเขาเกิดแบบกังวลว่าเอ๊ะถ้ามันขนาดนี้แล้วเดี๋ยวสิทธิ์เขาจะถดถอยถ้าเขาเริ่มกลัวซึ่งผมไม่คิดว่าเขาจะเป็นภาพนั้นนะเพราะยังคงอยากเห็นเศรษฐกิจสหรัฐเองเนี่ย ปรับลดลงมามากกว่านะครับเพราะอยากคุมเงินเฟ้อให้ได้ก่อนเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเป็นภาพที่เขาเริ่มกังวลแล้วออกมาแบบแทงกักๆนะครับตลาดจะวิ่งแรงขึ้นครับเพราะตลาดเองจะมั่นใจว่าเดี๋ยวเฟดเองคง ชะลอคันเร่งแหละในเรื่องการเร่งขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็วงจรดอกเบี้ยขาขึ้นก็คงไม่ได้ไกลกว่าที่คิดนะครับแต่ภาพที่ผมไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบนั้นนะผมคิดว่าเฟดเองจะออกมา hawk นะครับก็คือออกมาสายเหี่ยวนี่แหละเพื่อปรามตลาดนะครับ ว่าอย่าเพิ่งคาดหวังนะว่ารอบหน้าฉันพอขึ้นรอบที่เจ็ดสิบห้ารอบหน้าฉันจะขึ้นห้าสิบอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นนะฉันอยากจะเป็นเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าอยู่นะครับนี่คือสิ่งที่เฟดอาจจะพยายามส่งซึ่งตลาดเองก็อาจจะมีการแกว่งตัวออกข้างบ้างนะครับคงเป็นภาพหลักในช่วงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองที่ประเมินไว้เพราะฉะนั้นภาคบ่ายวันนี้ถามว่าตลาดจะเป็นยังไง
อืมนะคะ อืม
วันนี้วันที่หนึ่งนะครับวันพรุ่งนี้เขาประชุมกันเป็นเรื่องเป็นราวเราทราบผลเช้าที่สามก็เซ็ตก็จะเป็นนี้ครับ sideway sideway up นะครับในกรอบนะครับ ผมคิดว่าเราพูดไปเป็นระดับเดือนเลยเลยกันนะครับ
ค่ะ อืม
ในเดือนมิถุนายนผมคิดว่าเซ็ตเองแนวต้านด้านบนนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า กับ หนึ่งพัน หกร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นกรอบแนวต้านด้านบนนะครับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย กับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ครับผม
นะคะคือตอนนี้โอเคเหมือนว่าเรา price in กันไปแล้วเราคุยกันมาเป็นหลักเดือนที่คุณเอ็ดดี้บอกนะคะสำหรับการประชุม FOMC นะคะอีเวนต์เนี้ยโอเคอาจจะแบบดูท่าทีว่าเขาจะสงวนอะไรแค่ไหนกับภาพบรรยากาศหลังจากนี้เสร็จสิ้นจะเป็นอย่างไรก็รอลุ้นกับสิ่งที่เขาแถลงออกมาทุกคนเหมือนกันรู้แล้วแต่อยากให้ออกจากปากของเฟด ต่อจากนี้กับอีเวนต์ถัดไปแน่นอนกับการเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐวันที่แปดพฤศจิกายนรวมถึงการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐเดือนตุลาคมที่รอประกาศอยู่ประมาณการของทางโนมูระมีการประมาณการไว้เท่าไหร่คะและก็ถือว่าสองอีเวนต์นี้เป็นมุมมองเชิงบวกของตลาดหุ้นหรือเปล่าคะ
ครับเอาเรื่องอีเวนต์ของตัวการเลือกตั้งก่อนนะครับคือการเลือกตั้งเนี่ยเราเชื่อว่าถ้าคะแนนความนิยมของโจไบเดนเป็นแบบนี้นะครับก็คือก่อนการเลือกตั้ง
ค่ะ
เขาอยู่แถวๆ สี่สิบสอง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องบอกเป็นเลเวลต่ำกว่าห้าสิบเนี่ยทุกๆครั้งครับ ถ้าผู้นำนะครับหรือประธานาธิบดีมีคะแนนนิยมแบบนี้พรรคของเขาเองจะเสียที่นั่งนะครับทั้งสภาบนและสภาล่าง ในฝั่งสสใน average เลยถ้าเป็นแบบนี้เสียสามสิบสามที่นั่งสวก็สิบกว่าที่นั่งนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมเองเราน่าจะเห็นตัวภาวะ red wave เกิดขึ้นนะครับก็คือสภาบนสภาล่างกลายเป็น Republican หมดนะครับเพราะเป็นแบบนี้หมายความว่าอะไรครับ การขับเคลื่อนนโยบายการเงินของตัวโจไบเดนจะยากขึ้น นะครับการใช้นโยบายการคลังเพราะว่าเขามีนโยบายที่หาเสียงมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้อะไรกันแต่คนจำได้ตอนที่เขาชนะการเลือกตั้งมา Build Back Better นะครับ Build Back Better หมายถึงว่าการลงทุนนะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายเทอมจะเป็นอะไรที่ดีนะครับสำหรับตัวเศรษฐกิจสหรัฐช่วงแรกเป็นช่วงการ
อืม
set up นะครับงั้นคุณจอยได้ง่ายๆครับว่าเขาเหลือเวลาอีกสองปีข้างหน้า และอยากจะการลงทุนเยอะๆแต่ว่าเสียงสนับสนุนคุณคือใครอะสสสวอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ของของเขาเลยนะครับ
อืม
คุณต้องใช้เอกสิทธิ์ของตัวประธานาธิบดีอย่างเดียวเหรอนะครับเพราะนั่นหมายความว่านโยบายการเงินเขานโยบายการคลังเขาขับเคลื่อนได้ไม่เต็มที่แน่ๆ ไอ้ภาพนี้แหละที่ผมคิดว่า มันจะทำให้เตอ cycle ของตัวตลาดเอเชียเนี่ยดู attractive นะครับเมื่อเทียบกับสหรัฐถ้าสหรัฐโตไม่เยอะมากเอเชียจะดีนะครับจะดีกว่าก็คือในแง่ตัวเอ่อ flow เงินนะครับ relative ก็อาจจะ flow มาในขาเอเชียเอเชียจะเป็น cycle นะครับสองปีข้างหน้าก็ได้นะครับแต่ที่นี้เท่านั้นเองเนี่ยต้องดูก่อนว่าสหรัฐเองเนี่ยเป็น recession หรือเปล่าก่อนนะนะครับถ้าเป็น recession ก็อาจจะมีจังหวะของการพักตัวลงมาของสินทรัพย์เสี่ยงอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องตามดูเพราะฉะนั้นผมพูดแบบนี้ครับว่าเรื่องดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับเรื่องตัวเงินเฟ้อ ตลาดเจอจุดต่ำสุดไปหมดแล้วทั้งโลกนะครับแต่เรื่อง
อืม
recession ตลาดหุ้นสหรัฐยังไม่ได้ price in นะครับพูดคำนี้เดี๋ยวถ้าเกิดไปกังวลเรื่อง recession ตลาดสหรัฐจะเริ่มปรับอีกนะครับตลาดพัฒนาแล้วจะปรับอีกเอเชียปรับด้วยไหมคงปรับด้วยแต่จะไม่มากเท่าเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าเอเชียน่าจะเจอจุดต่ำสุดไปแล้วเป็นส่วนใหญ่นะครับโดยเฉพาะตัวตลาดหุ้นไทยก็แอบลุ้นๆกันนะครับว่ารอบนี้ ในช่วงที่เขายังไม่ concern เรื่องตัว recession เนี่ยไปให้ไกลที่สุดนะรีบวิ่งหนีไปก่อนแล้วกันเพื่อที่จังหวะที่เศรษฐกิจโลกมันเริ่มแผ่ว การม้วนลงอีกรอบหนึ่งเราจะได้ไม่ต้องมี low ใหม่นะครับ
อืม ค่ะนี่ก็อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าปรับกันไปก่อนหน้านั้นแล้วเหลือแค่ recession ที่มองว่าปีหน้าเนี่ยใกล้ๆเนี่ยสัญญาณมันชัดเจนแล้วนะคะจากสหรัฐกลับมาที่จีนค่ะอย่างที่บอกว่าที่เราคุยกันมาก่อนหน้านั้นแล้วก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นัก
ครับ
นักวิเคราะห์กันหลายท่านว่าไม่มีทีท่าที่จะจะผ่อนคลายสำหรับ zero covid แล้วก็หนักยิ่งขึ้นประชาชนออกมาประท้วงคุณสีจิ้นผิงนะคะเพราะว่าไม่พอใจกับสิ่งที่ที่ท่านตัดสินใจนะคะ รวมถึงความหวังสำหรับภาคการท่องเที่ยวที่เราวางไว้และล่าสุดทางสสคที่เขามีการประกาศตัวเลขออกมาไม่ว่าจะเป็นทั้ง จี ดี พี และก็ตัวเลขภาคการส่งออกดูเหมือนว่าปีหน้าก็จะมีการปรับลดลดเหมือนกันนอกเหนือจาก จี ดี พี นะคะเพราะ จี ดี พี เนี่ยเขาประกาศก่อนที่จีนจะประกาศล็อกดาวน์นิดเดียวเอง ไม่รู้ว่าหลังจากนี้สำนักไหนจะออกมาก็อาจจะมีการปรับลดเพราะฉะนั้นสิบล้านที่ปีนี้สิ้นปีนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นหรือเปล่าคะคุณเอ็ดดี้คะ
จริงคิดว่าน่ายังน่าจะได้เห็นอยู่นะครับใกล้ๆสิบล้านเนี่ยน่าจะได้เห็น
อืม
ปีหน้าเนี่ยยังไงก็น่าจะเกินยี่สิบล้านรายแน่ๆนะครับ
อืม
คือต้องบอกภาพนี้ก่อนครับว่า เอ่อจริงๆไม่ได้เซอร์ไพรส์นักวิเคราะห์นะครับในเรื่องที่รอบการประชุมรอบนี้ไม่ได้มีสัญญาณอะไรออกมาเลยจากสีจิ้นผิงนะครับเพราะว่าเอ่อเป็นเป็นความหวังว่าเอ้ยถ้ามีอ่ะดีนะครับแต่ในส่วนใหญ่นักวิเคราะห์ก็คิดว่า
อืม
เขายังไม่น่าจะผ่อนคลายเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นทรายแล้วแหละก่อนการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ของเขาเองเนี่ยมันมีเรื่องการใช้ zero COVID ที่เข้มงวดมากนะครับก็เป็นที่มาว่าจนถึงจุดที่ก่อนจะประชุมเนี่ยยังเข้มงวดแบบนี้เลยอยู่ๆจะมาหักลำก็คงไม่ใช่นะครับตลาดเลยปรับมุมมองกันใหม่หมดแล้วครับคุณจอยว่าน่าจะไปผ่อนคลายแบบค่อยเป็นค่อยไปหลังมีนาคมปีหน้าก็คือ
อืม
maintain ภาพนี้เป็นถึงไตรมาสหนึ่งปีหน้าเลย แต่ในระยะสั้นนะครับแม้เห็นจีนล็อกดาวน์นะครับแต่เราเริ่มเห็นอะไรบางอย่างเหมือนกันนะ เริ่มเห็นการผ่อนปลน บาง ส่วนเช่น การกำลังพิจารณานะครับที่จะมีการกักตัวในขา inbound ของเขาเนี่ยนะครับจากเจ็ดวันสิบวันทำการที่ต้องกักตัวที่โรงแรมเหลือสองวันนะครับอันนี้ก็บอกว่าเป็นอะไรที่เอ้ยเริ่มเริ่มเปิดให้เข้า เริ่มเป็นภาพบวกมากขึ้นแต่ให้ออกไหมเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันนิดนึงว่าเออออกจะมาเมื่อไหร่นะครับแต่ทรายแบบนี้มันก็เหมือนบ้านเราที่เริ่มมีนโยบายที่ให้ผ่อนปลนทีละเล็กทีละน้อยนะครับก็เน้นจากภายในก่อนเลยเป็นจุดที่ผมคิดว่าจริงๆเรื่องนี้ตลาดเองนะ price in ไปไปพอสมควรแล้วแต่ว่า ไอ้ความเร็วของการที่จะกระตุ้นจะผ่อนคลายเนี่ยจะมีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวต้องตามดูนะครับตลาดเนี่ยกังวลหลายเรื่องนะครับเพราะว่าการ transfer อำนาจรอบนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าคุณสีจิ้นผิงมี powerful มีอำนาจเยอะมากนะครับแล้วก็มีการปรับโครงสร้างตัวทีมบริหารประเทศใหม่นะครับด้วยก็ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นตัว <laughs> ทีมที่มีความใกล้ชิดสัมพันธ์ที่ดีนะครับนโยบายแบบซ้ายหันขวาหันเป็นไปตามทิศทางตัวคุณสีจิ้นผิงก็เป็นคนที่เขาไว้ใจนะครับก็ขึ้นมาก็เดี๋ยวรอดูก่อนนิดนึงครับว่า เอ่อพอเขาพยายามจะ manage control เรื่องนี้นะครับท้ายสุด นโยบายด้าน growth เขาจะมาไหมนะครับเรายังมีความ คาดการณ์นะครับว่า ปีนี้เป็นปีที่ มีจุดเปลี่ยนในเรื่องอำนาจแล้วก็เขาพยายามที่จะมีการ ดูแลประชาชนนะครับไม่ได้มุ่งหวังเรื่องการเติบโตมากแต่ปีหน้าเนี่ยเขาน่าจะค่อยๆนะครับมองเรื่องการเติบโตบ้างนะครับแล้วก็มาตรการการเข้มงวดต่างๆของจีนนี่ก็น่าจะค่อยๆผ่อนคลายแบบเป็นรูปแบบนะครับมันมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่า จังหวะของการ reopening เองเนี่ยอาจจะเลือกเป็นรายประเทศก็ได้นะจีนอาจจะเลือกเปิด reopening ให้ นักท่องเที่ยวจีนนะครับมาบางประเทศในเอเชียได้ก่อนนี่อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะสถานการณ์ปัจจุบันนี้เนี่ยจีนเขาค่อยเปิดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นชาติที่เป็นพันธมิตรที่ดีกับจีนก็อาจจะมีโอกาสได้ก่อนซึ่งถ้าเราดูแบบนี้ก็หลายชาติในเอเชียก็จะมี connection ที่ดีกับจีนนะผมพูดภาพนั้นเลยกันนะครับ
อืม
อันนี้ก็เลยเป็นภาพที่บอกว่าไทยเองไม่ได้อยู่จุดที่ต้องกังวลกับเรื่องนี้มากมายนักนะครับแต่ก็ต้องตามดูในเรื่อง
อืม
policy ว่าจีนจะ unlock ให้เร็วมากน้อยแค่ไหนครับผม
นะคะจะสังเกตว่า flow เนี่ยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีทั้งซื้อหุ้นแล้วก็ทั้ง long future เหมือนกันค่อนข้างเยอะนะคะถามว่า flow เนี่ยเขาไม่หลอกเราแน่นะวิ <laughs> มีคนถามมา <laughs> เขาไม่หลอกเราแน่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็เขาก็ซื้อให้ให้เห็นนะครับ ก็ชัดเจนว่า
อืมเมื่อวานนี้เยอะเหมือนกันนะคะ
ตัวเลขตัวเลขก็ไม่ได้หลอกใครตัวเลขก็คือซื้อจริงๆนะครับ บางทีเราก็จะไป
อืม
เอ่อคิด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางทีนักลงทุนก็จะกังวลนะครับซับซ้อนเอ๊ะมาซื้ออะไรในจุดที่มันดูไม่เห็นจะน่าซื้อเลย นะครับค่าเงินบาทอ่อนมากๆเลยนะครับ
อืมค่ะ
แต่ก็ซื้อหุ้นไทยไม่หยุดเลยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งซึ่งเราก็เอ่อเคยคุยกันในเรื่องนี้นะครับว่าบางทีเนี่ย ถ้าเขาประเมินว่า จุดที่เป็นความเสี่ยงหลักที่เขากังวลอยู่นะครับมันไม่ได้มากไปกว่าที่เป็นอยู่นะครับก็คือเรื่องตัว yield curve ก็โหไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจอย นะครับนั่นหมาย imply ว่าดอกเบี้ยก็
ค่ะ อือหือ
ก็ price in ล่วงหน้าไปเยอะนะครับแล้วก็ค่าเงินก็มาเลเวลแถวๆสามสิบแปด กว่าๆซึ่งก็ควรจะเป็น heat zone นะครับหรือว่าเป็นโซนที่อ่อนค่า มากที่สุดนะครับกรอบหนึ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่าไตรมาสสี่เองดูดุลบริการดูดุลบัญชีเดินสะพัดของไทยก็น่าจะค่อยดีขึ้นเป็นลำดับนะครับก็เป็นที่มาว่าต่างชาติเนี่ยนะครับ ผมเรียกว่าอะไรอะตะลุยซื้อหุ้นไทยมาตั้งแต่วันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับจนถึงตอนนี้ก็ซื้อมาแล้ว แปดในเก้าวันทำการนะครับสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดล้านเหรียญนะครับสี่ร้อยสิบเจ็ดล้านเหรียญก็ถือว่าเป็นตัวแปรหลักเลยแล้วกันนะครับที่ประคองเซ็ตนะตั้งแต่วันที่สิบแปดผมขอดู wave ของตลาดนิดหนึ่งอ่าตั้งแต่วันที่สิบแปดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคือต่างชาตินี่แหละนะครับเป็นคนที่ช่วยประคองขึ้นมาแล้วอย่าลืมว่าวันที่สิบหก เอ๊ะสิบหกหรือเปล่า อ่าวันที่สิบนะวันที่สิบพฤศจิกายนนี้นะครับจะเป็นวันที่
ค่ะ
เอ็ม เอส เอ ประกาศซึ่งทางไรก็คาดการณ์ว่า เอ่อ เอ็ม เอส เอ อาจจะเพิ่มหนักหุ้นไทยด้วยนะครับซึ่งจะมีผลสิ้นเดือนนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องบอกว่า
อืม
support กันนะครับแล้ววันที่สิบแปดก็จะเป็นรอบของฟุตซี่ประกาศรายชื่อชุดใหม่ทั้งสองรอบนี้มีหุ้นไทยตัวหนึ่งที่เข้านะครับแล้วก็เป็นตัว Call Day ของเราด้วยวันนี้เนาะนะครับก็คือตัว Thai Life นะครับ ที่โนมูระคาดว่าจะเข้านะพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าเป็น เอ็ม เอส ไอ เนี่ยอาจจะเอาเข้าสักเจ็ดสิบล้านเหรียญ นะครับถ้าเป็นตัวฟุตซี่ก็คาดการณ์สักแปดสิบล้านเหรียญนะครับผม
อืมนะคะ พูดเหมือนสักครู่นี้แล้วเนี่ยก็พูดถึงบอนด์ที่บอกว่าโหจะไป ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะ ถ้า peak หรือว่าใกล้
ครับ
peak แบบนี้เนี่ยโอเคหุ้นมันอาจจะลง สะสม
ครับ
sector ไหนเหมาะสมสุดคะในจุดๆนั้นคะ
เออจริงๆเห็นว่าเงินมันก็สวิชมาจริงนะครับในกลุ่มที่เราเคยประเมินไว้ก่อนอันนี้ก็ในประเทศใช่ไหมครับก็จะเป็นธนาคารนะครับกลุ่มค้าปลีกเงินก็เริ่มเข้าค้าปลีกกำลังซื้อฟื้นแล้วไตรมาสสี่นี้ก็เป็นค้าปลีกที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ค่ะ
น่าจะเป็น high season ที่ดีที่สุดด้วยเพราะมีเรื่องตัวฟุตบอลโลกมาในช่วง prime time ด้วยก็กระตุ้นการบริโภคให้ยาวนานขึ้นเพราะเราจะมีชีวิตในช่วงค่ำคืนยาวขึ้นไปอีก กว่าปกตินะครับคนส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่หลับไม่นอนดูฟุตบอลกัน
<laughs> เราก็จะแบบว่าตาดำแล้วก็จะจิบน้ำขิงกันเช้า
ครับผมครับก็จะยาวขึ้นเพราะการบริโภคก็จะมาแล้วก็ปลายปีก็เดี๋ยวพวกนโยบายช็อปช่วยชาติอะไรพวกนี้นะครับก็น่าจะมาต่อเนื่องกันก็ถือว่าเป็นบวกๆนะแรงส่งปลายปีว่าเออ
ๆอืม
consumer ก็น่าจะเด่นนะครับแล้วก็ shift มาก็จะเป็นตัวพวก anti commodity ก็เห็นว่าค่อยๆฟอร์มตัวนะหลังจากที่เขย่าไปเขย่ามานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่ม preview earning ส่วนใหญ่ก็ earning แย่มาก Anti Commodity เดี๋ยวไตรมาสสามก็ยังไม่ออกกันนะครับ แต่คาดการณ์ earning กันแย่หมดเลย เพราะว่า ดูแล้วก็ยังโดน pressure อยู่นะครับ แต่ว่าตลาดเองก็มองว่า เอ๊ะ พอพ้นไตรมาสสามไปเนี่ย พวกนี้ earning น่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
ก็ตลาด price ข่าวร้ายไปก็ ทำให้ anti commodity ก็เด่น เพราะฉะนั้นถามว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย
อืม
ถ้าคุณจะเลือกหุ้นเด่นๆ คุณเอาอะไรบ้างนะครับ ในส่วนตัวค้าปลีกก็ แมคโครก็ถือว่าน่าสนใจได้ประโยชน์จากประเด็นที่เราได้หนึ่งไปนะครับ ทั้ง World Cup ทั้งเรื่องกำลังซื้อนะครับที่ฟื้นตัวแล้วก็ earning ไตรมาสสามเขามีสัญญาณ recovery แล้วนะครับ กลุ่ม yield ขึ้นนะครับที่จะเข้า เอ็ม เอส ซี ไอ หรือว่า ฟุตซี่ ด้วยก็อาจจะเป็น Thai Life นะครับ Anti Commodity ก็จะมีตัว จี พี เอส ซี นะครับ เอส ซี จี Packaging นะครับหุ้นการบริโภคขนาดกลางซึ่ง earning improve ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มี product ใหม่ๆที่ ต้องบอกว่าดูแนวโน้มแล้วเหมือนจะไปได้ดีนะนะครับเพราะว่าตอบโจทย์วัยรุ่นมากถ้าผมไป survey กระแสมาเนี่ยตันซันสู้นะครับหรือว่าเครื่องดื่มของคุณตันนะครับเป็นลักษณะคล้ายโซจูนะครับโซจูแบบ
อืม อืม
non alcohol นะครับแล้วก็ sugar free ด้วยนะ alcohol free sugar free เออก็แปลกดีแต่ว่ากลิ่นก็ใช้ได้เลยนะครับเป็นเป็นรสชาติที่ถ้าใครเป็นคนดื่มดื่มโซจู
เมาดิบเมาดิบ
เออก็จะก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยเราเมาหรือเปล่าแต่จริงก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ
เออ
ก็จะจินตนาการสั่งจิตไปสั่งจิตไปนะครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวพวก Digital Tech Consult เป็น High Growth นะครับอย่างตัว Barry แปดก็ยังเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่ครับ
อืมนะคะ ช่วงเวลานี้นับถอยหลังแนะนำนักลงทุนยังไงดีคะสุดท้ายท้ายสุดว่าเอ๊ะ ส่วนใหญ่เนี่ยตั้งทับมือไว้ก่อนหรือตลาดมันก็ขึ้นมานะคะก็ขึ้นมาปรับขึ้นมาพอสมควรเหมือนกันแล้วก็ยังยืนเหนือด้วยตอนนี้เนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าจะไป แนวต้านเนี่ยก็จะเกือบไปชนเมื่อเช้าเนี่ยที่เราวางไว้หนึ่งหกสองศูนย์เมื่อเช้านี้หนึ่งหกเก้าศูนย์
ครับ
หนึ่งหกหนึ่งเก้านะคะ
ครับ
พอแบบ เหลือกรอบมันแคบแบบเนี้ย
ครับ
คุณเอ็ดดี้มองว่ามีการปรับไหมคะหรือว่ายังคงวางแนวรับข้างบนแนวเอ่อขออภัยแนวต้านข้างบนอยู่ที่หนึ่งหกสองศูนย์อยู่คะ
ครับคือวันนี้ก็คือแนวต้านขึ้นบนก็หนึ่งหกสองศูนย์นี่แหละนะครับเพียงแต่ว่าถามว่า
ค่ะ
ควรจะต้องปรับน้ำหนักพอร์ตหุ้นไหมเนี่ยถือหุ้นอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังครับตอนนี้ผมคิดว่าตลาดจะไปได้อยู่
อืม
นะครับเดี๋ยวอาจจะขยับไปสัก หนึ่งหกสามเจ็ด หนึ่งหกสี่ศูนย์เป็นเป้าถัดไปก่อนนะครับค่อยๆขยับซึ่งกรอบข้างบนของเดือนนี้ก็อย่างที่ได้เรียนไปว่าหนึ่งหกสี่เก้านะครับกับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะครับเดี๋ยวผมขอประเมินนิดนึงว่าจุดไหนที่ตลาดเองดูมี risk เยอะอาจจะ ให้ลดน้ำหนักแต่ว่าตอนนี้ยังยังดูแล้วตลาดยังไปได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ตัว
ได้ค่ะ
best pick ก็ top pick เดือนนะครับที่น่าสนใจส่วนภาคบ่ายตัวที่น่าสนใจก็อย่างผมได้เรียนไปว่า จี พี เอส ซี น่าสนใจนะครับตลาดเองกำลังเล่นพวก anti commodity ขึ้นมาต่อเนื่องแล้วก็วันนี้มีเรื่องตัว ประเด็นครม.จะมีการ stimulus พวก
อืม
อี วี แบตเตอรี่ด้วยนะครับวันนี้ก็มูลค่าพื้นฐานแปดสิบสี่บาทสำหรับ จี พี เอส ซี อีกตัวหนึ่งก็ไล่เรียงไปแล้วก็คือตัว Thai Life นะครับที่มูลค่า ยี่สิบบาทสิบ คาดหวังว่าจะเข้าทั้งตัว เอ็ม เอส ซี ไอ และก็ ฟุตซี่ ก็เดี๋ยวตามลุ้นกันครับผม
อ่านะคะก็เป็นหุ้นเด่นที่นำมาฝากกันในช่วงบ่ายด้วยนะคะกราบขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณเอ็ดดี้นะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะแล้วก็วิเคราะห์ตลาดหุ้นในช่วงบ่ายนะคะกับคุณเอ็ดดี้กรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยนะคะและบริการการลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินจำกัดขอบพระคุณมากๆค่ะ
ยินดีครับ สวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ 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 เอาละค่ะ ยังไงแล้วก็ต้องบอกทุกท่านจริงๆนะคะว่าณตอนนี้เนี่ย ยังถือว่าไปได้อยู่ ยังสวยงาม ยังหอมหวาน ยังโอเคอยู่อะ <laughs> นะคะ ฝากหุ้นเด่นไว้สองตัวเหมือนกันนะคะสำหรับในฟันธงหุ้นเด่นนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดไว้ให้นะคะ สั้นๆ คลิปสั้นๆ ส่วนกรอบเซตเนี่ยเอาแบบแนวกว้างสำหรับตลอดเดือนนะคะ แนวแนวกว้างเนี่ย กรอบเซตเนี่ยของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณเอ็ดดี้มองกัน หนึ่งหกสี่เก้า ถึง หนึ่งหกเจ็ดสาม นะคะ ส่วนแนวรับเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย ถ้วนนะคะ แล้วก็อีกไม้หนึ่งถัดมาลงมา หนึ่งห้าแปดศูนย์ นะคะ ส่วนหุ้นเด่นก็จะมี จี พี เอส ซี ตัวหนึ่งราคาเป้าหมายที่ แปดสิบสี่ บาทนะคะ แล้วก็ ยังมีอีกหลายมุมมองนะคะที่ทุกท่านอาจจะยังฟังไม่ทันนะคะ เดี๋ยวมาตัดให้แล้วก็ติดตามกันได้ ใครฟังไม่ทันไปรับชมย้อนหลังได้นะคะ อันนี้ก็เป็นคุณเอ็ดดี้จากโนมูระพัฒนสินนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันดีเมื่อวานนี้ก็จะหลายบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยก็จะมีการโหวตเปิดโหวตนักวิเคราะห์ในดวงใจแต่ละประเภทของบริษัทหลักทรัพย์นั้นๆนะคะ ก็ปิดสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวว่ารอผลว่า เอ๊ะ ใครจะเป็นคุณกรภัทรก็เป็นผู้เข้าประกวดด้วยนะคะ ก็มีทั้งคุณกรภัทรมีเอาเรียกว่าเป็นนักลงทุนเป็นนักวิเคราะห์ของเราแทบจะ ทุกวันเลย ทั้งก๊อตเน่งบริษัทหลักทรัพย์พาย พี่บีเดชนาฟางสะอาด อาจารย์อ้วนณัฐพลคำถาเครือ คุณนิกวิรวัฒน์วิโรจน์โภคา คุณกรภัทรนะคะวรเชษฐ์นะคะ คุณวิจิตรนะคะ ซึ่งพูดมานี่ทุกคนมา คุยในรายการเราหมดแล้วนะคะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ย นะคะก็เมื่อวานนี้เชื่อว่าหลายคนก็ส่งกำลังใจนะคะ จะได้ทุกท่านเรียกว่านักวิเคราะห์ทำงานหนักนะคะทำงานหนักจริงๆ ต้องหาข้อมูลหาอะไรนะคะ ทั้งปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกอะไรยังไงพื้นฐานต่างๆ ค่อนข้างเยอะหนักจริงๆนะคะ ยังไงแล้วเพื่อประโยชน์ของทุกท่านค่ะ ก็เชื่อว่านักวิเคราะห์หลายสำนักก็ ทำเพื่อคุณผู้ชมเต็มที่แล้วนะคะ โดยหน้าที่ของดิฉันก็คือไปเชิญนักวิเคราะห์แล้วก็มาเสิร์ฟความรู้นะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็น shortcut แล้วกันนะคะ ในมุมมองต่างๆ เกี่ยวกับตลาดทุนให้ทุกๆท่านนะคะ ได้รับทราบกันกำลังใจไม่มากเลยค่ะสำหรับ แฟนเพจของเรานะคะ ง่ายๆ กดไลค์กดแชร์แค่นี้เลยนะคะ แล้วก็กดติดตามในทุกช่องทางนะคะของฟันธงลงทุนไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok IG นะคะ ล่าสุดเรามี YouTube Short แล้วนะคะ ตอนนี้คลิปสั้นเนี่ยเราจะไปลง สาม ช่องทาง ก็คือ YouTube Short หนึ่งนะคะ ซึ่งก็อยู่ในช่อง YouTube Channel นั่นแหละนะคะ ข้างบนมันจะเป็นคลิปเต็ม ข้างล่างจะเป็นคลิป Short แล้วก็ TikTok นะคะ แล้วก็ IG ส่วนคลิปเต็มๆเนี่ยจะอยู่ที่ Facebook นะคะ แล้วก็ YouTube ปกติเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสะดวกช่องทางไหนติดตามช่องทางนั้นนะคะ หรือว่าติดตามทุกช่องทางก็จะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลย แค่นี้เป็นกำลังใจมากๆสำหรับทีมงาน เรากับฟันธงลงทุนค่ะ บ่ายนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ พรุ่งนี้เช้านะคะ กับคุณกิตพลไพรไพศาลกิจค่ะ จากบริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เฮียนนะคะ ทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายมาร่วมพูดคุยกันนะคะ กับเรียกว่าเป็นระหว่างทางของการประชุม FOMC พรุ่งนี้เช้าแล้วก็เรียกว่าตลอดทั้งวันน่าจะเป็นวันที่หลายๆคนรอคอยแล้วก็ความชัดเจน เราจะไปทราบผลวันพฤหัสเช้าตามเวลาประเทศไทยนะคะ กับบ่ายนี้จอยพัฒนิตลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ